มันจะแสดงให้เห็นเป็นรูปธรรมอันหนึ่งว่ามันออกฤทธิ์ในการที่จะกำจัดเชื้อโรคกำจัดไวรัสแล้วก็สิ่งแปลกปลอมยังไงบ้างนะครับเป็นงานวิจัยของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และ และ เทคโนโลยีววแห่งประเทศไทยเนี่ยววเขาเรียกววนะครับ มันไม่อ่ะ เอาง่ายๆเลยนะ เวลาเขาวิจัยเนี่ย เขาต้องไปซื้อ เซลล์เพาะเลี้ยงเขาเรียกเซลล์เพาะเลี้ยง ที่มันเป็นเซลล์เขาเรียกแมคโครฟาจ ท่านต้องจำนะเวลาท่านไป คุยกับคนอื่นแนะนำคนอื่นนะแมคโครฟาจมันไม่มีชื่อภาษาไทยนะ แมคโครฟาจมันมาจากเม็ดเลือดขาว ผมเปรียบเทียบแมคโครฟาจคืออะไร เปรียบเทียบทหารแล้วกัน ร่างกายเราเนี่ยจำเป็นจะต้องมีทหารไว้ป้องกันประเทศ เม็ดเลือดขาวเนี่ยคือทหาร ของเราที่อยู่ในเม็ดเลือดที่อยู่ในเส้นเลือดอยู่ในเส้นเลือด นะครับ เม็ดเลือดขาวมีหลายประเภทนะ แต่พอ อยู่ในเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยเช่นในผิวหนัง ในปอดในตับนะครับเม็ดเลือดขาวเนี่ย ทหารเนี่ยมันจะได้รับการอบรมมาเป็นพิเศษเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษแล้วกัน แมคโครฟาจเนี่ยคือทหารปฏิบัติการพิเศษมีความชำนาญพิเศษ ในเฉพาะเรื่อง ถ้าอยู่ที่ผิวหนังเนี่ย มันจะต่อสู้กับเชื้อโรคที่พบบ่อยในผิวหนัง ถ้าอยู่ในหลอด ทางเดินหายใจ มันก็จะไปสู้กับเชื้อไวรัสเชื้อโรคหรือฝุ่นละอองที่อยู่ ที่อยู่ในทางเดินหายใจซึ่งมันเป็นคนละตัวกับผิวหนัง ถ้าอยู่ใน เออถ้าอยู่ใน เอ่อผิวหนัง ทางเดินอาหารเหมือนกัน แมคโครฟาจมันก็อีกชนิดหนึ่ง มันเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ที่ได้รับการฝึกอบรมมาเนี่ย แตกต่างกัน แต่มันไม่อยู่ในเส้นเลือด มันอยู่ที่ผิวหนังมันอยู่ที่เซลล์ต่างๆนอกเส้นเลือด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาใช้ เซลล์เพาะเลี้ยงที่เป็นแมคโครฟาจเนี่ยนะครับ นะครับมาเพาะเลี้ยงแล้วก็ใช้หยงเหิงเนี่ยนะครับด้วยความเข้มข้นแตกต่างกันเนี่ยนะครับเขาทำให้เข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงครึ่งหนึ่งเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดลงเหลือ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อดูที่ว่าความเข้มข้นไหนเนี่ย จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ แล้วก็ ทดลองอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือจะเป็นพิษต่อ macrophage ไหม และเรื่องที่สองคือจะกระตุ้น macrophage เนี่ยไอทหารปฏิบัติการพิเศษเนี่ย ให้กำจัดสิ่งแปลกปลอมได้ดีหรือไม่ดี พิสูจน์อยู่สองเรื่องนะครับ เนี่ย หน้าตาของ macrophage นะครับ มันจะกินแบคทีเรีย กินเข้าไปเสร็จ แล้วมันก็จะไปสลายแบคทีเรียในในตัว เขาเรียกกระบวนการอันนี้ว่า phagocytosis มันก็ไม่มีศัพท์ภาษาไทยนะ มันคือจับกินน่ะจับกิน จับกิน เนี่ยพิสูจน์อันเนี้ยไอการทดลองอันเนี้ยนะครับ ว่ามันสามารถมีขีดความสามารถในการจับกินเชื้อโรคจับกินสารพิษต่างๆเนี่ยได้นะครับ